อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้จะทำการ ผ่ารากไม้ครับรากไม้สักนะครับด้วยเลื่อยสายพานแนวนอนครับ ก็ เหตุผลที่ผมทำรางให้มันกว้างๆก็เพื่อ จะใช้ในการผ่ารากไม้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นจะต้องทำการ แต่งพวก รากที่มันยาวๆนี้ออกก่อนครับโดยใช้เลื่อยยนต์ครับ แผ่นนี้น่าจะเป็นแผ่นได้แผ่นสุดท้าย ก็จะไปติดตัว ตัวล็อกไม้นะเป็นเหล็ก ก็จะได้ไม้ตามรูปแบบ ที่ไร้รูปแบบนะ ก็จะเป็นลวดลายธรรมชาติแบบนี้ครับเหมาะสำหรับงานหล่อเทน้ำยาเรซินครับ ตัวนี้เป็นรากไม้สักครับ ข้อดีของเลื่อยสายพานแบบนี้ก็ ก็คือว่ามัน หนึ่งแผลมันเล็กนะครับไม่เปลืองเนื้อไม้นะครับสอง ความเรียบนะครับความเสมอนะครับถ้าเราใช้เลื่อยมือหรือว่าเลื่อย ถ้าเราใช้เลื่อยไอ เขาเรียกอะไรเลื่อยยนต์นะครับ ที่เป็นบาร์เป็นโซ่นะครับ มันจะทำให้ แผลมันใหญ่นะครับแล้วก็เวลาไปโดนรูไม้ที่มันกลวงมันก็จะ ทำให้ไม่ตรงนะครับ ช่างจะเก่งขนาดไหนก็รอยมันก็จะไม่ตรงนะ มันจะต้องได้มาปรับมาใส่เยอะนะครับ แต่สำหรับถ้าเราใช้เลื่อยสายพานก็จะทำให้ ความ เสมอนะครับ ของแผ่นไม้มันจะเรียบเนียนกว่านะครับ ถ้าท่านไม่ไม้แบบนี้นะครับ ถ้าถึงไม่เอาไปทำอย่างอื่นนะเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ไปขัดนะครับ ขัดทำความสะอาดลงแลกลงอะไรเอาโชว์ติดข้างฝาก็สวยงามได้นะครับ หรืออาจจะเอาทำเป็นนาฬิกานะครับ ติด เป็น โชว์ความสวยงามของลายไม้นะครับ หากท่านไหนชอบแผ่นไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามดูนะครับ อยากได้ก็จะแบ่งปัน ขายให้กับท่านผู้ชม ในราคาเป็นกันเองนะครับ เข้ามาสอบถามได้หลังไมค์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งช่องทางการติดต่อไปให้นะครับ สำหรับไม้แผ่นนี้ก็มีหลักๆ ที่ว่าสวยๆนะครับได้สามแผ่นนะครับ นะครับ หลักๆนะครับ ได้สามแผ่นนะแผ่นใหญ่ๆที่สมบูรณ์นะครับ ที่เหลือก็มันจะแตกเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ แบบนี้ก็เอาไม่ทิ้งไม่ได้นะเป็นไม้เกรด เอ นะครับ เราเอาไปสามารถไปทำอย่างอื่นนะป้าย ทำป้ายทำเป็น งาน ดี ไอ วาย นะครับต่างๆนะครับ ไม้ มันมีค่านะครับ เศษไม้นะครับ ตามหัวไร่ปลายนานะครับ รากไม้วันนี้นะครับเอามา แปรสภาพได้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการ เลื่อยไม้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากำลังเห่อของใหม่นะครับทุกท่าน เพราะเลื่อยผมเพิ่งทำเสร็จมาไม่กี่วันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลื่อยไม้ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ หากทุกท่านนะครับ ชอบนะคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาเลื่อยไม้ให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ ก็ยังไม่แน่นะเผื่อมีอะไรดีๆผมจะมาลงให้ชมนะหรือว่าจะอาจจะเอา ไม้พวกนี้นะไปทำเป็นชิ้นงานนะมา ให้ทุกท่านได้ชมนะว่าสามารถไปทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่าผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับด้าน ลองดูว่ามันจะเลื่อยได้ต่ออีกไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คงจะพอแค่นี้นะ อาจจะไปทำอย่างอื่นนะทำเป็นโต๊ะแบบนี้เลยนะครับ เทน้ำยาเรซิน ก็ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่อยู่ใน มันยังไม่พูดบอกไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ